อ้อยให้ไปแค่149 บาทพอ เอาไปใส่แบบสบายๆนะ เป็นผ้าไหมอิตาลีไซส์ใหญ่นะคะพี่ เอาไปแค่ 149 บาทนะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 ค่ะ ความยาว 26 นิ้วนะ เป็นตัวเสื้อนะคะพี่ เป็นตัวเสื้อผ้าไหมอิตาลีนะ เป็นตัวเสื้อค่ะ เอาไปแค่ 149 บาท ค่าส่งเหมือนเดิมค่ะพี่ 29 บาทเหมาจ่ายนะคะ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าอยู่ที่ 50 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 26 นิ้วนะคะพี่ สีนี้นะคะพี่เป็นสีแดงนะ สีนี้ค่ะพี่เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้านะ อยากถามอะไรพิมพ์ได้เลยนะคะพี่ สีนี้นะคะพี่เรียกสีน้ำตาลนะคะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะพี่ ความยาวอยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ สีน้ำตาลค่ะให้ไปแค่ 149 บาทพอ ตัวนี้นะคะพี่ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทานะ ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีเทาค่ะ อกหน้าผ้ารุ่นนี้อยู่ที่ 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวที่ 26 นิ้วนะคะ เอาไปแค่